สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองรถกันนะครับ นี่เช้าเช้าเลยดูตะวันอยู่แค่นี้ เจ็ดโมงห้าสิบ นี่เลย เจ้าตัวแรง ลืมขับขี่ให้ดูวันนั้นแบตหมดครับ อันนี้ อี พี สองมาใหม่ นี่ เดี๋ยวลองขับขี่ให้ดู สตาร์ทเลย เครื่องเย็นๆ สตาร์ทติดเปล่า โอ้ลืมล็อกรถด้วย คากุญแจไว้
Power on. The Bluetooth device is ready to pair.
แน่ เฮ้ยเดี๋ยวเอา เอาแผ่น เดี๋ยวแผ่นซีดีมาเปิดเพลงก่อนนะครับ จะเปิดได้เปล่า อันนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะ อืม เฮ้ยเล่นได้วะ เอาเรื่อง ลำโพงเป็นหน้าหลังนะ แล้วก็มีแจ็คด้วย มีแจ็คตรงนี้ด้วย ชึ่งเดียวครับ ติดเลย ความร้อนนิ่งๆ เบรกมือใช้ได้ เปิดแอร์ แอร์เย็นเจี๊ยบอะ ผมบอกเลย จะโดนลิขสิทธิ์ป่ะ เลี้ยวมีดังหน่อยหนึ่ง ช่วงล่างดีอยู่นะ นุ่มอยู่
สวยจริงว่า น้องนี้พี่รักตรงเดียน
โอ้ ขับมันครับจริง ตืดๆเลยอะ ผมอยู่นี่นะแฟลตตำรวจ แฟลตตำรวจโคกสำโรงครับ หมู่บ้านยินดีวิลล่า โอ้ย ตืดๆเลยครับจริง นี่เกียร์สามครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีดังนิดนึงครับตึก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  ท่อเสียงเล้ามากครับ จริง ครับ อัตราการเร่งโคตรดีจริง แอร์ก็เย็น เครื่องดีไม่มีควันเลย นี่ครับอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันเอสโซโคกสำโรงนะครับ นี่ครับน่าใช้ครับ ลดราคาหนึ่งหมื่น เก้าพัน เก้าร้อยบาท นี่คือถนนใหม่ถนนตัดใหม่นะครับจาก ทางไปบ้านหมี่ได้ครับแล้วก็ไปลพบุรีได้ครับ ความเร็วครับ เป็นร้อยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบผมบอกเลย ครับ ร้อยยี่ไปแล้วครับ ขับโคตรดี เครื่องเป็นเครื่องเชียงกงนะครับลงใหม่ เครื่อง d สิบห้า บี ตัวนี้วัยรุ่นเล่นกันแจกเล่นกันจริงๆเลยครับ คือเอาไประเบิดนี่เครื่องอย่างเดียวก็น่าจะ ขายได้หมื่นห้าแล้วครับ เครื่องพร้อมเกียร์หมื่นห้า แต่รถมันขับได้ครับ ไม่ต้องเอาไประเบิดหรอก หรือใครจะซื้อไปวางเครื่องรถตัวเอง จี๊ดจี๊ดก็จัดไป นี่ แรงแค่ไหนลองดู โคตรแรงเลยจริงๆ ความร้อนปกติ เกียร์เข้าครบได้ เข้าเข้าได้ทุกเกียร์ เข้าชิดด้วย ไม่หลวม นี่ เห็นไหม นี่
แดนนี้มีต้นกัญชา
อ้าว สงสัยแผ่นสะดุด ผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกที รอบคัน ว่ามันสวยแค่ไหน โอ้ฝนตกนะครับ มีน้ำเป็นหย่อมๆ โอ้แดดอยู่ฝั่งโน้น อ่ะ โอเค
แดนนี้มีต้นกัญชา
ภายในสวยหรูอยู่ นี่โทรศัพท์ล็อกยังอยู่เลย
ใบกัญชาป่ามีสภา
แอร์เย็นเจี๊ยบอ่ะ บอกเลย
วังโท
ถ่ายกลางแดดให้ดูกันเลยครับ ถ่ายกลางแดดให้ชมกันไปเลย ว่ามันจ้าบแค่ไหน ราคานี้มีอยู่จริงนะครับ หนึ่งหมื่นเก้า เก้าพันเก้าร้อยบาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ สีภายนอก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อืม รถพร้อมใช้งาน เอาไว้ไปรับส่งลูกไปโรงเรียน ได้ นะครับ เอาไว้ใช้งานได้ใช้งานได้จริงๆครับ นี่ผมขับให้ดูขนาดนี้เลย ใครจะซื้อไปทำคอนเทนต์ก็ได้ ทะเบียนสวยด้วยสิ ทะเบียนหกสามหกหก ทะเบียนหกสามหกหก นครสวรรค์ อืม ประมาณนี้ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ทั้งสี่บาน กระจกขึ้นลงได้ทั้งสี่บาน ภายในสวยสะอาด อืม ลำโพงมีด้านหลังด้วย โอ้หนุนหลุดหน่อย อ้าว ใส่ได้ เรียบหรูดูดีนะด้านใน โอ้ นี่มีมือเปิดหักหน่อย โอ้แต่เปิดได้อยู่ กระจก half square ความร้อนปกติ อืม แอร์เย็นเจี๊ยบ เย็นแบบเย็นหนาวนะครับ ไม่ได้เย็นแบบเฉยๆนะครับ เย็นเหมือนรถป้ายแดงเลยครับ เย็นช่ำๆ ภาษีหกเจ็ดครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ ขับดีจริงครับ นี่ ดูลงหลุมลงบ่อเป็นไง ดู อ่ะ ปึ้ง ปึ้ง เป็นไง ข้างหน้ามีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบ้างครับ เล็กน้อย เครื่องแม่งโคตรพุ่งเลย เมื่อกี้ขนาดเกียร์สามนะ เดี๋ยวขวามีดังมั่ง กึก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  นิดหน่อย อ่ะ ดูซัดกันอีกที นี่ เป็นไง ท่อโคตรดัง สายโค้งครับ ไง ความเร็วอยู่มาร้อยหนึ่งครับ ความร้อนนิ่งๆ อ้าวลืมเปลี่ยนเกียร์ โคตรดี จริง ราคานี้มีในโลกครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไฟซีนอนด้วยด้านหน้า ด้านหน้าเป็นไฟใสนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมา ประกันชั้นสาม เอกสารครบ ชุดโอนครบ เอาไปต่อภาษีใช้งานยาวๆ อาจจะไป service หน่อย ในเรื่องช่วงล่างนิดนึง แล้วก็อาจจะทำสีก็แล้วแต่คุณครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใช้งานได้จริงครับ เห็นดราม่ากัน โอ้โห ตาย ราคานี้ขับได้ไหมแบบขับได้ครับ ภาษีเต็มด้วยครับ ราคานี้เอาไปขายซากรถยังได้เลยครับ อืม โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง Bossza_za ในรายการรถบ้านนะครับ รถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ